ในวันที่ A I ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่กลายเป็นเวทีแข่งขันระดับโลก Meta บริษัทแม่ของ Facebook เพิ่งสร้างความฮือฮาด้วยการเซ็นสัญญามูลค่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับนักวิจัย A I วัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ชื่อของเขาคือ Matt Deitke ดาวรุ่งผู้กำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการปัญญาประดิษฐ์ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า Deitke เข้าเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน หลังจบปริญญาตรีในปี สองพันยี่สิบสาม เขาต่อปริญญาเอก แต่ก็ลาออกเพื่อมุ่งหน้าสู่งานวิจัยที่เขาเชื่อมั่นมากกว่า เขาเข้าร่วม Allen Institute for Artificial Intelligence และเป็นผู้นำพัฒนา Moma แชทบอทที่ไม่เพียงอ่านข้อความ แต่ยังเข้าใจภาพและเสียงได้พร้อมกัน ไม่กี่เดือนต่อมา Deitke ก่อตั้งสตาร์ทอัพชื่อ Vercept โดยมีเป้าหมายสร้างผู้ช่วย A I ที่สามารถใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ บนโลกออนไลน์แทนมนุษย์ได้ บริษัทนี้มีพนักงานเพียง สิบ คน แต่ระดมทุนได้กว่า สิบหกจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากนักลงทุนระดับโลก รวมถึงเอริก ชมิดต์อดีต C E O ของ Google ผลงานของ Deitke ยังคว้ารางวัล Outstanding Paper Award จากเวที NeurIPS ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดของวงการ A I และมีผู้ได้รับเพียงราว สิบ คนต่อปี เมื่อ Meta ต้องการยกระดับทีม A I ให้เป็นระดับ All Star Deitke จึงเป็นเป้าหมาย ข้อเสนอแรกคือสัญญา สี่ ปีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ เขาปฏิเสธ จนกระทั่งมาร์ค Zuckerberg เข้ามาเอง พร้อมสัญญาใหม่ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และคราวนี้ Deitke ตอบตกลง ศาสตราจารย์เดวิด ออเทอร์ จาก M I T กล่าวติดตลกว่า เมื่อเงินเดือนนักวิทยาศาสตร์เท่ากับนักกีฬาอาชีพ เราก็จะได้เห็นการแก้แค้นของพวกเนิร์ดแบบเต็มรูปแบบ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงิน แต่เป็นสัญญาณของยุคที่คนธรรมดากำลังเปลี่ยนโลกด้วยความรู้ แล้วคุณล่ะ พร้อมไหม ที่จะให้สิ่งที่คุณรู้ กลายเป็นสิ่งที่โลกต้องยอมรับ Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์